ตรงนี้ก็รอได้ครับผมแล้วก็เข้าสู่เกมการแข่งขันแล้วเดี๋ยวคงจะ draft ตัวละครอะไรกันก่อนนะครับผมเราขอตัดเข้ารายการสักแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวคงจะ draft ตัวละครอะไรกันก่อนนะครับผมเราขอตัดเข้ารายการสักแป๊บหนึ่งฮะ ครับผมกลับมาพบผมครับเมอร์เมดนะ เดี๋ยวจะมี reset เออ reset reset เดี๋ยวมี reset ครับมาเป็นมือหนึ่งนะในการแคปภาพแล้วก็ในการพากย์ครั้งนี้นะ ส่วนผมเนี่ยเป็นมือสองครับเพราะว่า ในแมตช์ระดับนี้ครับเป็นแมตช์ถ่ายทอดสดต้องให้เกียรติแอดมินรีเซ็ตนะ เป็นคนแคปภาพเองครับเพื่อจะได้การการพากย์แล้วก็การมุมกล้องมันจะไม่ตกหล่นไม่ไม่นู้เหมือนผมแน่นอนนะแต่ว่าตรงนี้เรื่องการแบนครับ ก็ พอจะมองออกฮะตรงนี้ทางทีม Alpha ครับผม นะทางทีม Alpha เลือกแบนเป็น Batrider ตัวแรกครับผม ลองมาดูครับก็สวัสดีครับโอ้สวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งครับสวัสดีแฟนๆทั้งสามร้อยห้าสิบคนเข้ามาครับที่เข้ามาชมการแข่งขันแมตช์นี้นะ
ครับผมกี่คนแล้วเนี่ย
สามร้อยห้าสิบคนแล้วสามร้อยเจ็ดสิบแล้วยอดพุ่งพรวดพรวด
เฮ้ย สวัสดีแฟนๆโดต้าหนึ่งไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอหน้ากันนานมาก
นะ นี่ ไม่เจอหน้ารีเซ็ตนานนะแล้วรีเซ็ตก็มาปรากฏตัวแล้วครับ
สวัสดี เฮ้ย คุณทำคาถา summon ผมด้วยดิ
อะไรดีอะ
ระดับรีเซ็ตโผล่มา สุดหล่อเทพเจ้าแห่งการพากย์โดตาที่เทพสุดในสามจักรวาลแห่งนี้
ต้องต้องมีการเกริ่นอย่างนี้
ใช่
แบบว่า
ขออัญเชิญ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ เออ
ต้องมีแบบชื่อผู้ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของโดตานิว
ใช่ ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาในห้องใหม่ โอเคนะ
โอ้โห มันลงทุนกันจริงๆอะ
เอาเร็ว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 
แล้วตอนนี้ก็ พร้อมแล้วฮะมือภาคมือหนึ่งของเรานะครับผู้ที่เป็นมือหนึ่งของ TGPL เป็นทุกสิ่งอย่างของ Dota New เป็นมันสมองของโบมานิวแมกกาซีนและ มือภาคโดตาอันดับต้นๆของประเทศไทย แอดมินลีเซ โคตรเกลียนอะมันจะต้องอะไรขนาดนั้นดูเป็นแฟนเขาคิดถึง
โอ้นะโคตรลีลานะมีคน
เออ อะไรอยู่เนี่ย
มีคนทักว่าอะไรมันจะลีลาอะไรกันขนาดนั้นนะ
เออ
นี่ครับ สวัสดีครับนิวชั่นครับ
อืมอืมฮะ
พร้อมพร้อม นี่พวกตลกอุปกรณ์ นี่
จัดเต็มนะส่วนผมก็นี่แล้วกันนะ คองเกมเมอร์ แล้วจริงๆฮะก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์หลักของเราเลยนะทั้งทั้งเลเซอร์ครับ
อืมนะฮะ
Neolution นะเพลอินเตอร์วินเนอร์แล้วก็
เออ อืม
Golden Soft
อืมครับผม
นะทั้งห้าเจ้าครับที่มาเป็นสปอนเซอร์หลักโอ้ต้องขอบคุณอย่างเป็นทางการไหม
อืม ขอบคุณอย่างเป็นทางการนะ
ขอบคุณอย่างเป็นทางการจริงๆครับผม
อ่าหนึ่งสองสาม
อัญชลีวันทาอภิวาท ขอบคุณมากครับทั้งสปอนเซอร์ทั้งห้าท่านนะผู้ใหญ่ใจดีทั้งห้าท่านที่เข้ามาสนับสนุนเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ต้องถอดเสื้อต้องยอมหนาวต้องยอมหนาว ต้องยอมหนาว
โอ้โห มันจะต้องลงทุนอะไรกันขนาดนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปโพสต์แฟนเพจ Neolution ก่อน
โอ้โหมีการลงทุนเอาแล้วงี้ถ้า
เออ
cap region ไว้นะ
อ๋อเหรอ
หายเนี่ยมืด
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษป้าบนี่ขึ้นมา
เปิดเปิดนี้มาเปิดนี้มาเออนี่พ้นมุนพ้นมุนได้
อืมอืมอืม
อ่าโอเค
เฮ้ย
ตรงนี้เรื่องการ draft ก็ปล่อยเข้าไปนะเพราะตอนนี้ผมจะ
ปล่อยเข้าไปนะ คุณก็พูดไปใครได้อะไรยังไง
โอเค นะครับผมแล้วตอนนี้ครับ
เรื่องของเขา
ทุกคนที่เข้ามาชม Dota นะครับก็การแข่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ออนไลน์เป็นการแข่งขันแบบออนไลน์ชิงแชมป์นะของ
อืม
Dota Neolution Tournament ประจำเดือนมกราคมครับซึ่งรอบที่แล้วอย่างที่บอกครับ
ครับผม
First Esport เป็นแชมป์ไปเมื่อแชมป์เมื่อเดือนธันวาครับแชมป์ส่งท้ายปีแล้วนี่ครับเป็นปีเปิดศักราชครับของ
อืม ครับผม
Dota นะก็ต้องมาดูกันครับว่าประจำเดือนมกราคมนี้ First จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่านะครับในรอบสิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเขามาเจอกับทีม
ครับผม
Alpha ครับผม
อืม
ซึ่ง เงินรางวัล
เป็นทีมจากไหนก็ไม่รู้
อืมก็เป็นทีมจากประเทศไทยนะครับ
อ๋อเขาเป็นทีมจากประเทศไทยเหรอครับเนี่ย
เออเนี่ยต้องเชียร์ไทยแล้นด์ไทยแลนด์
โอ ไทยแลนด์แล้วเฟิร์สนี่เขาทีมจากอะไรครับ
ไทยฮะไทยเหมือนกัน
โอเคงั้นไทยแลนด์ไทยแลนด์
เชียร์ทั้งคู่ไงเราเป็นกลาง
ตลก ตลกนะฮะ
เราเป็นกลางนะ
ตลกกันเลยทีเดียวขำปะ
ต้องหาต้องช่วยกันหาทำมาหากินกันไปก่อน
นี่คุณวินดี้จุดมาเลย
เออมันมันเล่นมุกกันได้สองคนนะไอ้พวกเนี้ย
เออฮะ
นะแต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยนอกจากจะมีตั๋วเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นเดิมพันแล้วเนี่ย
เล่นมุก เออ
มันยังมีแต้มอีกสิบแต้มครับของแฟนๆครับคืออันนี้ของเขาไม่เกี่ยวเขาจะเข้ารอบเข้าเลิกอะไรก็เรื่องของทีมเฟิร์สนะหรือว่าทีม
อืม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงฮะ
คุณวินดี้เขาทักมาแอดมินแอดมิน แอดมินครับทำไมครับเราเราต้องหลบหน่อยคุณวินดี้เขาเป็นแฟนประจำเราคือคือทันทีที่เขาทักมาเราต้องหยุด
อ๋อ โอ
เราต้องรับ้ฟัง
ยอย่างนี้ทุกคนทักมานี่ทางด้านวินคุณวิรุณ
ไม่ได้จะ อ๋อคุณวิรุณก็ต้องเงียบต้องเงียบ
นะมันต้องให้เกียรติ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ครับได้ครับ
ทำไม
ทุกคนอยู่ในความสงบ เดี๋ยว หน้าจอมันจะมี delay
อืม
ประมาณหกนาทีจอมันจะดำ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 ไป
อ๋อ
นะโอเค เราจะตั้ง delay ให้ สักครู่
นะเพื่อให้มัน ไม่เป็นผลเหลื่อมล้ำในการแข่งขันนั่นเองนะโอ้โหขอบคุณคุณวินดี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ครับ
นะขอบคุณครับขอบคุณคุณวินดี้มากครับเนี่ยฮะ คือแฟนๆของเราเนี่ยนอกจากจะ คือไม่ดูไม่ได้อะเขามีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเรามาตลอดอะไอ้พวกเราก็หลงหลงลืมลืมงกงเงินเงินแก่กะโหลกกะลานะ
อืม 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 เดี๋ยวแป๊บนึงเราเราขอตั้งก่อนจึ๊บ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 
อืม นะก็ตั้งก็ว่ากันไปครับ มันจะมี delay เอาแล้วอะไรฮะ
อืม เขาบอกให้ install
แล้วคุณไม่ install ฮะ
ก็ install ดิครับ ต้องตั้งก่อนนะ
โอ้โห นี่สดสดร้อนๆเลย
สดสดร้อนๆเลยเนี่ยหลบจอก่อนนิดนึงนะฮะ
อ่า นี่ฮะ เอามาดูครับตอนนี้ครับ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเขาบอกเขาขอนานแล้วนะคุณเมอร์เมด
เอาเหรอผมก็ไม่ได้ดูครับ
เออ
โซโล่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวมันอะไรก็ยากฮะ
อยู่ลำพังหว่าเว
ใช่
เออ
นะ ตอนนี้ก็ปล่อยคุณแอดมินทำหน้าที่ set delay ของเขาไป
นะฮะ
นะ เสียงผมยังไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับยังไปอยู่ฮะ
ก็ได้บอกอยู่นะตัวที่ทาง
อืม
First Esport เลือกแบนนะ ก็เป็น Undying ครับ เป็น Guardian Whip แล้วก็ Queen of Pain ครับ ส่วนตัวที่
ครับผม
ทางด้านทีม Alpha เลือกแบนเป็น Batrider Silencer แล้วก็ Rubik ครับ
ครับผม
ตัวที่เลือกมา First Esport จับมาเป็น First Pick ครับ เป็นปักนั่นเอง Fairy Dragon ครับ แล้วก็ Dragon Knight ตามด้วย
อืม
Dark Seer ครับ จัดเต็มจริงๆครับ จัดเต็มจริงครับทีม
อืม
First นะ
อืม
ส่วนทีม Alpha เลือกตัวแรกมาปัด Twin Head Dragon แล้วก็ แน็กครับ Life Stealer
อืม
ดูแล้วเนี่ยครับ combo ตอนนี้ combo ที่เป็นทีมทีม combo เนี่ยสูสีมากนะ ทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าจัดทีมมาสำหรับแก๊งสักเท่าไหร่
ครับผม อืม
นะเพราะต่างมั่นใจว่าทางทีม First จะเลี้ยงตัวเองทีมตัวเองทีม First เนี่ยก็จะเลี้ยงทางด้าน ดี เค Dragon Knight ให้โหดได้
อืม
ส่วนทางด้านทีม Alpha ก็จะมั่นใจว่า Life Stealer ของเขา ก็โหดไม่เป็นรองแน่นอนในเกมนี้ครับผม
ครับผม เดี๋ยวขอเช็คเรื่อง delay นิดนึงฮะว่ามันทำงานหรือยังนะฮะ
อืม นะเพื่อไม่ให้เป็นการเหลื่อมล้ำครับตรงตรงนี้เราต้องจัดนะ
เออ
จัดเต็ม
อืม
จัดเต็มนิดนึงฮะ ก็เช็คทั้งเสียงเช็คทั้งอะไร ขอบคุณคุณวินดี้อีกครั้งนะ แล้วขอบคุณแฟนๆทั้ง สี่ร้อย คนนะ วันนี้ต้องการ สี่ร้อย เหมือนเดิมครับ
อืมสี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อย แล้วเหรอ
สี่ร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้ว
ไอ้ยะ
อืม
โอ้โห
ลองลอง test ลอง test
สุดยอดจริงๆนะก็ตอนนี้เช็คเช็ค
อืม
delay อยู่นะ
นี่ไง ไปแล้ว
อ่าตอนนี้มี
ดีเลย
delay แล้ว มี delay เกิดขึ้นแล้ว
เออ ดีเลยแล้วเออ
ประมาณ พอไหม delay แค่นี้
พอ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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้นานอีกก็ได้นะ เดี๋ยวนะ
delay หนึ่งนาทีมันน้อยไป
รู้รู้สึกไม่รู้จะเซตได้หรือเปล่านะ เออ ลองลองดูก่อน
ก็ว่ากันไปครับ อย่างที่บอกครับเพื่อความยุติธรรมนะ
เออ อืม
คือต่อไปครับ เราจะเน้นพยายามสองทุ่มเราจะเน้นพยายามเน้นคู่ที่มันเป็นการถ่ายทอดสด
อืม นะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาไฮไลท์ทุกคนก็พร้อมอยากจะดูนะก็เดี๋ยวก็ก็ดูนะครับว่าจะมีรายการไหนไหมถ่ายทอดแต่ที่แน่เนี่ย
เออ ครับผม
อย่างเงี้ย
อืม
รายการเนี้ยมียันรอบชิงอ่ะดูแล้ว
อืม อืม
นะ ใครที่เข้าร่วมแข่งขันออนไลน์ e-sport ต่างๆ เนี่ย มีรายการไหนน่าสนใจเราก็จะเข้าไปแคปมา
อืม ครับผม
นะ ตอนนี้เนี่ย
ฮะ
แอล โอ แอล กับทางด้านฮอนเนี่ยรออยู่นะแต่ตอนนี้วันนี้นะวันนี้เลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
มีแต่ Dota นะ ตอนสดก็เป็น
ครับผม
Dota ครับ ก็ถึงต้องบอกว่าผู้เล่นที่เข้าไปแข่งตอนนี้ คุณอาจจะ เป็นดาราหน้ากล้องโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้
ครับผม
ต้องรู้ตัวดิครับ ผมต้องบอกเขาก่อน นะอย่างเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อแบบบางรายการเราแอบไปแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะ
ทีมทีมอัลฟามีร้องฮะ
อืม
คุณจะประจานพวกเราออกสื่อครับ อะไรอย่างนี้
อืม
บอกเฮ้ยทำไมเรียกว่าประจานนะครับ เราต้องเรียกว่าให้เกียรติ ให้เกียรติการเล่นของพวกคุณนะ ต้องคุณอาจจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ดวงใหม่ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองเช็คก่อนเช็ค delay เหมือนจะยัง
อืม
ทำงานไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวขออนุญาต restream นะครับ ขออนุญาต restream นะฮะ
โอ้โห กันนั้นเลยทีเดียวแต่ว่า
เรียน
สี่ร้อย แล้วนะ ขอบคุณทั้ง สี่ร้อยยี่สิบ คนด้วยนะครับผม
เรียนทุกท่านนะฮะ กรุณาอย่าแตกตื่นตกใจนะ เรากำลังจะรี restream นะฮะ
อืม
ขอทุกคนจงอยู่กับ